ในปัจจุบันประเทศไทยกำลังก้าวเข้าสู่ยุคสังคมดิจิทัล เมื่อเทคโนโลยีก้าวหน้า และสื่อสารสนเทศเริ่มเข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวันมากขึ้น คำถามคือ ตัวเราเองพร้อมที่จะรับมือกับความเปลี่ยนแปลงนี้แล้วหรือยัง ปัจจุบันสื่อสามารถเข้าถึงได้ง่ายดายไม่ว่าจะที่ไหนหรือเมื่อไหร่ เราจึงปฏิเสธไม่ได้ว่าการเสพสื่อกลายเป็นกิจวัตรประจำวันไป ผู้คนส่วนใหญ่ใช้เวลามากมายไปโดยไร้จุดหมายบนโลกอินเทอร์เน็ต ซึ่งนั่นนอกจากไม่เกิดประโยชน์แล้ว ยังให้โทษต่อสุขภาพด้วย โดยเฉพาะโซเชียลมีเดียที่สะดวกและรวดเร็ว จนอาจทำให้ลืมเวลาไป การมีวินัยในตนเองจึงสำคัญ ตัวเราเองจึงต้องรู้จักใช้ให้เป็น จัดสรรเวลาให้ดี การขาดสติและอารมณ์ร้อน ถูกสื่อชักจูงนั้นส่งผลกระทบต่อตัวเราโดยตรง เราจึงต้องทำความเข้าใจว่าจุดประสงค์ของสื่อเหล่านั้นคืออะไร เพื่อความรู้ ความบันเทิง หรือว่าเป็นสื่อที่ประสงค์ร้าย ยุให้เกิดความเข้าใจผิดในสังคม การรู้เท่าทันจะทำให้เราไม่ตกเป็นทาสของสื่อ เราจึงต้องมีจิตใจที่หนักแน่น เพื่อไม่ให้สื่อมาครอบงำ สื่อก็เป็นเหมือนดาบสองคม เพราะปัจจุบันมีสื่อทำให้เกิดการเรียนรู้มากมาย เช่น หนังสือ หรือความรู้ ข่าวสารบนอินเทอร์เน็ต แต่ก็มีอันตรายจากข้อมูลเท็จ เนื้อหาที่ไม่เหมาะสม และมิจฉาชีพแฝงตัวอยู่ ซึ่งตัวเราถือเป็นเกราะป้องกันที่ดีที่สุด เราจึงต้องมีวิจารณญาณ ควรมองให้เห็นรอบด้าน ว่าความน่าเชื่อถือของข้อมูลนั้นมีมากน้อยเพียงใด และใช้เหตุผลในการตัดสินใจ รวมไปถึงปกป้องข้อมูลส่วนตัวเสมอ และไม่ส่งต่อข้อมูลที่ไม่น่าเชื่อถือ หรือไม่เหมาะสม สู่ผู้อื่น และสู่สังคม ในยุคที่สื่อมีอิทธิพลต่อตัวเราและสังคม เราจึงต้องรู้เท่าทันสื่อ มีสติและเหตุผล เพราะภูมิคุ้มกันที่ดีเริ่มต้นจากตัวเรา และเป็นรากฐานในการส่งเสริมค่านิยมที่ดีสู่สังคมไทย สื่อที่ดีจะเกิดประโยชน์สูงสุด ก็ต่อเมื่อเรารู้จักใช้ให้ตรงจุดประสงค์ เสพสื่ออย่างมีสไตล์ ให้สตรอง